สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุน ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 67 ก็คือช่วงในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 โดยทั่วไปแล้วชาวราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่มีลักษณะ ช่างพูดช่างเจรจา และชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต ไพ่ชุดแรก Knight of Swords The Magician Ace of Cups ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายน 2567 ชาวราศีเมถุน ก็จะต้องเผชิญกับการต่อสู้แข่งขันที่ค่อนข้างจะหนักหน่วง คุณจะต้องลุยฟันฝ่าไปข้างหน้าด้วยความสามารถและความรู้ของคุณ คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายงานไปเริ่มต้นในที่ใหม่ๆ ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะเป็นคนที่ มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆได้ถูกต้อง ชุดที่ 2 Justice ไพ่2เหรียญ และไพ่2ไม้เท้า ช่วงระยะเวลานี้คุณก็จะได้มีโอกาสร่วมหุ้นลงทุนหรือทำการค้าขายในกิจการใหม่ๆ อาจจะมีการเซ็นสัญญาและต้องใช้เงินทองที่ค่อนข้างมาก มีการหมุนเวียนเงินทอง ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนิติกรรมสัญญาต่างๆให้รอบคอบ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Justice ในตำแหน่งที่ 4 คู่กับไพ่หมุนเวียนเงินทอง ซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะเป็นนิติกรรมสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองซะเป็นส่วนใหญ่ ชุดที่ 3 9 เหรียญ 7 ไม้เท้า The Hermit ช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนนี้ คุณก็จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคในด้านของการงานอย่างหนักหน่วง ซึ่งไพ่ก็ได้บอกให้ คุณพยายามที่จะสงบจิตสงบใจสร้างสมาธิเพื่อที่จะเกิดปัญญาหาหนทางในการแก้ไขปัญหา คุณได้ไพ่ The Hermit ในตำแหน่งที่ 9 แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็คงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากในเรื่องการทำนิติกรรมสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะว่าคุณได้ไพ่9เหรียญในตำแหน่งที่ 7 ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของการเกิดปัญหาที่จะตามมาในอนาคต ตำแหน่งที่ 10 ไพ่10เหรียญ คุณจะมีเงินทองไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างจะมาก ซึ่งก็คงจะมาจากการที่ว่า ประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลตอบแทนจากการลงทุนการค้าขาย นอกจากนี้ไพ่10เหรียญก็นับว่าเป็นไพ่เงินใบใหญ่ใบหนึ่ง คุณก็อาจจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามาบ้างในระยะนี้ด้วย สรุปภาพโดยรวมครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายน 2567 ชาวราศีเมถุนก็จะอยู่ในสภาวะที่ มานะบากบั่นแล้วก็ใช้แรงกายแรงใจในการที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปร่วมหุ้นลงทุนกับบุคคลอื่น แต่ไพ่ก็ให้คุณระมัดระวังในเรื่องนิติกรรมสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่จะลงทุนเอาไว้บ้าง เพราะว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ สูญเสียทรัพย์หรือว่าอาจจะเสียรู้ในบางเรื่อง นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณ ก็อาจจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา แต่ถามว่าในเรื่องอื่นๆที่จะเป็นเรื่องร้ายต่อตัวคุณในระยะนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งชี้เลย เนื่องจากว่าในไพ่ชุดนี้ คุณไม่มีไพ่ดาบที่จะก่อให้เกิดปัญหาแต่ตัวคุณแต่อย่างใด การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆ หรือมุมมองดีๆ ที่ได้จากการดูไพ่ ก็ขอให้ท่านนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง ส่วนสิ่งที่ไพ่ได้แสดงออกมาเป็นข้อควรระวัง ก็ลองพิจารณาดูว่ามันจะมีผลกระทบต่อตัวเราอย่างไร แล้วก็หาทางแก้ไขไว้เสียแต่ต้นๆ ชีวิตของคนเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาตามวงเวียนแห่งกงล้อบุญและกรรมที่ท่านได้สั่งสมมาในทั้งอดีตชาติและในภพชาตินี้ ซึ่งเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC มันสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการเติมบุญ เติมทานบารมี ไว้ให้คอยหนุนนำตัวท่าน เมื่อคราวที่เคราะห์กรรมตามมาสู่ตัวท่าน ก็จะได้ทุเลาเบาบางลงไป ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้ายจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับสวัสดีครับ